มาทุกคน สวัสดีด้วยนะครับ ก็มาต่อกันที่แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ขอชาร์จแบตแป๊บหนึ่งทุกคน แบตก็หมดนะครับ แบตก็หมดฝนก็ตก <coughs> มา ก็แนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะครับ วันศุกร์วันที่1นะครับ ก็งวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วก็มาที่นะครับ ผลออกตรงนี้ใช่ไหม 4614 นะครับ ก็แนวทางการคำนวณทางคณิตศาสตร์ก็คือมาที่ 4664 แต่งวดที่ผ่านมาครับ ก็คือมาที่ตัวกลับแล้วก็เป็นตัวรองนะครับ 64 นะครับ <coughs> มันเป็นตัวรองเพราะว่าสูตรที่3เป็นสูตรวิ่งเนี่ยมันได้5นะครับ ก็คือผิดนะครับ แต่ว่าสูตรที่1กับสูตรที่2นะครับ ก็ถือว่ายังเดินยาวนะครับ ก็จะตามต่อนะครับ สูตรที่3ก็เป็นสูตรมาใหม่นะครับ งวดนี้ก็มาดูกันนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ สเต็ปแรกก็เอาสูตรที่1กับสูตรที่2เนี่ยนะครับ คำนวณได้ตัวไหนก็เอามาจับคู่นะ มาจับคู่เราก็จะได้ออกมาทั้งหมด 14 ชุด <coughs> นะครับ สูตรของผมนั้นมาได้ทางบนและล่างและไปกลับนะครับ ย้ำอีกทีนึงนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะมีเสียงฝนหน่อยนะ เพราะว่าฝนตกนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ มาดูนะครับ 8 9 1 8 9 1 9 นะครับ วันนี้ก็มาที่ 89 <coughs> ล่าง 0079 วันนี้ก็มาที่ 00 ล่าง 0741 มางวดนี้มาที่ตัวกลับเลขบน ก็คือ 41 2989 วันนี้มาที่ 89 ตรง อ่ะงวดนี้สูตรที่ 3 มันเดินแล้วใช่ไหมก็เอาสูตรที่ 1 กับสูตรที่ 2 จับคู่ออกมาได้ 16 ชุด แล้วเราก็มาดูที่เลขวิ่งก็คือได้เลข 2 ตัวแรก 2 แถวนี้ 6 6 แถวนี้ใช่ไหมแปลว่าไอ้ตรงที่ไฮไลท์ไว้มันคือชุดเน้น ผลออก 3 3 6 2อ่ะงวดนี้มาที่ชุดเน้น ตัวกลับ 6 2 2 6 เลขบนนะครับ ต่อมา เหมือนเดิมนะครับจับคู่ ผลออก 2 0 0 2 นะครับเลขวิ่งได้เลข 2 2 แถวนี้ 6 6 ไม่มีใช่ไหม6 ไม่มีก็ผ่านไป ผลออก 2 0 0 2 ก็มาที่บนล่างใช่ไหมถ้าเราไปกับ 2002 วันนี้นะครับชุดเน้น ต่อมาเลขวิ่งได้เลข 7 7 แถวนี้แถวนี้ 1 ไม่มีก็ผ่านไปออก 5 1 7 7 มาที่ชุดเน้นก็คือ 77 นะครับต่อมาเลขวิ่งได้ 0 0 ไม่มีผ่านไป 4 4 ก็คือแถวนี้ใช่ไหมผลออก 4 6 1 4 ก็มาที่ชุดเน้นเป็นตัวกลับเลขล่าง 46 งวดที่แล้วนะครับอันนี้นะ <coughs> 4 7 2 เลขวิ่งก็อันนี้มา 2 2 6 2อ่ะ <coughs> ทีนี้มาดูงวดนี้นะครับงวดนี้มาดูนะครับวันที่ 1 วันศุกร์นะคลิปนี้ก็ลงช้านิดนึงนะทุกคนก็มัวแต่ลุ้นรัฐบาลไทยอยู่นะครับวิธีการคำนวณนะครับ <coughs> สูตรที่ 1 นะครับก็คือตำแหน่งตรงนี้ 2 4 1 4 นะครับ 2 4 1 4 ก็คือ ตรงนี้ สูตรที่ 1 คำนวณตัวเลขออกมาได้เท่ากับ 11 มันก็คือ 1 2 3 4 สูตรที่ 1 ได้ 1 2 3 4 นะครับ ก็สูตรแรกก็ บวกไปทีละแต้มนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับก็คือสูตรที่ 2 สูตรที่ 2 ตำแหน่งตรงนี้ 4 6 4 อันนี้ 4 6 4 สูตรที่ 2 คำนวณตัวเลขมาได้เท่ากับ 14 มันก็คือ 4 5 6 7 ส่วนนี้ก็คือเดินไปทีละแต้มเหมือนกัน 4 5 6 7 สูตรที่ 2 นะครับ ต่อไปสูตรที่ 3 ตรงนี้ 2 บวก 4 บวก 4 นะครับ 2 บวก 4 บวก 4 เป็น 10 มันก็คือ 0 0 บวก 4 คงที่เป็น 4 สูตรที่ 3 เป็นสูตรเลขวิ่งได้ 0 กับ 4 งวดนี้นะครับ <coughs> ทีนี้ทั้ง 3 สูตรเนี่ยพอเรารู้แล้วใช่ไหม ก็เหมือนเดิมนะครับ เอาสูตรที่ 1 กับสูตรที่ 2 เนี่ยเอามันมาจับคู่เราก็จะได้ กรอบสีแดงนี้ออกมาใช่ไหมครับ พอได้กรอบสีแดงออกมาเสร็จเราก็เอาสูตรที่ 3 ซึ่งเป็นสูตรเลขวิ่งมาคัดเลขอีกทีนึงได้ 0 0 มีไหม 0 0 ไม่มีก็ผ่านไป 4 ก็คือ 4 4 4 ก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 มี 7 ชุดใช่ไหมครับ <coughs> ชุดที่ติด 4 แปลว่าอะไรครับแปลว่า ชุดที่ติด 4 ที่ไฮไลท์ไว้เนี่ยก็คือชุดเน้นในงวดนี้ใช่ไหมก็เอา มาเขียนใหม่ผมยังไม่ได้เขียนเลยดีกว่า ก็จะเป็นอะไร 1 4 นะ 1 4 2 4 3 4 4 4 4 5 4 6 4 7ที่เหลือ ฝั่งทางนี้มันก็จะเป็น ชุดรอง โอเค <coughs> เรียบร้อยนะครับ เสร็จ ชุดเน้นที่ไฮไลท์ไว้ก็คือ นี่นะ 7ชุดนี้ คืออันนี้นะครับชุดเน้นงวดนี้นะครับ ก็ได้ตามนี้เลยนะครับชุดเน้น7ชุด ส่วนฝั่งที่ไม่ใช่ไฮไลท์มันก็คือชุดรองตรงนี้ ก็คือตรงนี้ ชุดรองนะครับ เสร็จแล้วสำหรับ แนวทางลาวพัฒนาการคำนวณในทางคณิตศาสตร์นะครับ ชอบตัวไหนก็ จัดชุดนั้นนะครับ ก็โดยเฉพาะชุดเน้นนะครับ โอเค นะครับ ก็เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยแคปไว้ในไปเป็นแนวทางสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะไปต่อกันที่ แนวทางดั้งเดิมของเรานะครับพร้อมบอกตัวเลขที่ผมชอบในวันนี้นะ <coughs> มาดูแนวทางดั้งเดิมของเราในวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ อะไรวันนี้วันที่1ใช่ไหม1 เดือนพฤศจิก ก็2ตัวบน ชุดเน้นให้เป็น8ชุดนี้นะครับ สายวิ่งรูดก็ ให้เป็น3กับ6ต่อมาก็จะเป็น เลขกัน ชอบไหมเลขกัน3ตัวบน เลขวิน4ตัว นะครับ ก็จะประมาณนี้ <coughs> นะครับ ทีนี้มาดูตัวเลขที่ผมชอบส่วนตัวในวันนี้นะครับ ตัวเลขที่ชอบส่วนตัว วันนี้ วิ่งลูดนะครับ วิ่งลูด 3 กับ 6 เหรอ วันศุกร์ ตัวเดียวเลย ชอบ 6 วันนี้ วิ่งลูด 2 ตัวบนชุดเน้น ก็คงไม่พ้น 36 39 46 49 04 43 นะครับ ส่วนตัวชอบ 6 ชุดนี้นะครับ โดยเฉพาะ 36 39 แล้วก็อีกตัวหนึ่งระวังให้ดีนะครับ ตัวนี้เลขเบิ้ลระวังให้ดี 44 เพราะว่าอย่าลืมลาวเนี่ยมันเบิ้ลเก่งมากนะครับ ต่อไป 3 ตัวบนนะครับ ที่ชอบ ผมชอบ 439 4 อันนี้มันเป็น 439 0นะ อันนี้เราเป็น 6 นะครับ ไม่ใช่ 9 4 436 439 036 และ 039 ชอบ 4 ชุดนี้นะครับ โดยเฉพาะ 2 ชุดนี้ 436 และ 439 ชอบมากนะครับ ส่วนเลขวิน 4 ตัวก็นี่เลย 4039 นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับ ถ้าใครจะตามก็ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวให้เวลาแคปหน้าจอไว้ไปเป็นแนวทางสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ <coughs> ก็ขอให้มางวดนี้นะครับ วันนี้จะได้ทั้งไทยทั้งลาวเลยนะวันนี้นะครับ ผมมั่นใจในระดับหนึ่งนะว่ามันจะต้องเข้าวันนี้ลาวพัฒนานะครับ <coughs> โอเคนะทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้นะก็เดี๋ยวผมอัดคลิปเสร็จก็เดี๋ยวลงให้เลยนะครับแนวทางนี้นะครับโอเคคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับทุกคนสวัสดีครับ